Each day I live, I want to be a day to give the best of me.
นับว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของตระกูลอัศวเหมค่ะ เมื่อคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้เสียชีวิตลงจากภาวะฮีทสโตรก โดยทางด้านตระกูลอัศวเหม ได้จัดงานศพณบ้านเขาริมอ่าวเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ และตั้งสวดอภิธรรมศพนาน 7 วัน และในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปเปิดขุมทรัพย์ของอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ และนักธุรกิจชื่อดังอย่างคุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เจ้าพ่อเมืองปากน้ำสมุทรปราการ ซึ่งเจ้าตัวนะคะมีธุรกิจดังนี้ค่ะ โดยคุณเอ๋นะคะถือหุ้น 2 บริษัท เป็นกรรมการถึง 10 บริษัทด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่บริษัทแรกเลยนะคะที่ถือหุ้น ก็คือวัฒนาออโต้เซลคอมพานีลิมิเต็ดค่ะ วัตถุประสงค์ของบริษัทนะคะก็คือการขายยานยนต์ใหม่ ชนิดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะ รถตู้ และรถเล็กที่คล้ายกัน สถานภาพกิจการนะคะยังดำเนินการอยู่ค่ะ มูลค่าหุ้น 4,304,725 บาทค่ะ และบริษัทที่ 2 นะคะ วัฒนามอเตอร์สปอร์ตคอมพานีลิมิเต็ดค่ะ วัตถุประสงค์ของบริษัท จัดการแข่งขันรถยนต์และฟอร์มูล่า ให้การโฆษณาสนับสนุนทีมแข่งรถ สถานภาพกิจการยังดำเนินการอยู่ค่ะ มูลค่าหุ้น 7,618,537 บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ยังเป็นกรรมการถึง 10 บริษัทด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่บริษัทแรก วัฒนามอเตอร์สปอร์ตคอมพานีลิมิเต็ด สถานภาพกิจการยังดำเนินการอยู่ค่ะ บริษัทที่ 2 ค่ะ วัฒนาออโต้เซลคอมพานีลิมิเต็ด สถานภาพกิจการยังดำเนินการอยู่ค่ะ และบริษัทที่ 3 นะคะ ชนธิดาปิโตรเลียมค่ะ สถานภาพกิจการเสร็จการชำระบัญชีค่ะ ต่อกันที่บริษัทที่ 4 นะคะ CB Auto Service ค่ะ สถานภาพกิจการเสร็จการชำระบัญชีค่ะ บริษัทที่ 5 ค่ะ Fitmate Thailand ค่ะ สถานภาพกิจการเสร็จการชำระบัญชี บริษัทที่ 6 ค่ะ วัฒนาซิมสันไทยแลนด์ค่ะ สถานภาพกิจการเสร็จการชำระบัญชี และบริษัทที่ 7 นะคะ วัฒนาเจโก้ไทยแลนด์ สถานภาพเสร็จการชำระบัญชี ต่อกันที่บริษัทที่ 8 ค่ะ วัฒนาโปรสปีด สถานภาพกิจการตอนนี้นะคะ เสร็จการชำระบัญชี และบริษัทที่ 9 ค่ะ All Version Auto Accessory สถานภาพกิจการเสร็จการชำระบัญชี และบริษัทสุดท้ายนะคะ NPP ขนส่งจำกัด สถานภาพกิจการตอนนี้ร้างค่ะ